เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากดแรงอีกครั้งนะคะทุกคน เพื่อที่จะใช้บัตรป้องกันดาว เพราะอะไรนะเหรอ บัตรป้องกันดาวมันมีระยะเวลาจำกัดยังไงล่ะ โอเคค่ะทุกคนมาเริ่มมาเลย เราอยู่ rank Diamond เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เมื่อวานก็กดเดี่ยวอะ ก็คือกด3นั่นแหละ คือไม่ได้กด3หรอก กดแบบเนี้ย คือไม่มีใครเล่นด้วย ก็มีคนคนหนึ่งมาเล่นด้วยที่ชื่อว่าไส้อั่ว แต่นั้นเรากดไปประมาณรอบที่เท่าไหร่วะ ที่2มั้งวะ ก็คือตอนนั้นเราเล่น เป็นคิดซี่ แล้วก็เราก็ไปกดเจอคนที่ชื่อว่าไส้อั่ว คนที่เล่นแวร์ แล้วเราก็ไป ชวนเขามาเล่นอีกทีก็เขาก็ทำให้เราชนะ เนี่ย นะคะ โอเค อย่างนั้นเรามาเล่นกันต่อเลยนะทุกคน ยอดวิวลดอีกแล้ว ยอดวิวลดไม่พอ ผู้ติดตามยังลดอีก แล้วมันในโหมดนี้มันก็จะแบนตัวนะทุกคนนะ ฉันเล่น roam ฉันไม่ต้องการเล่น ปะ ไม่เล่น fighter ไม่ลง ไม่ลงขอ carry ไม่ carry ขอ mage อะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เราจะแบนตัวโอเอ็มไอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เราเล่น roam ใช่ปะ roam
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาตัวอะไรไปดีวะ วีล่าอีกแล้ว กูเจอ เอ้ย ขอโทษนะคำหยาบ เราเจอวีล่าอีกแล้วอะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาอะไรแก้วีล่าดีวะทุกคน เล่นลิสดีไหม อาริส ไม่เอาอะ หมิงมันบางอะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
หมิงมันต้องอยู่กับเพื่อนเล่นซัจวตอีก ซัจวตมาทำไมให้อายบ้านนะนั่นหนน้อง โอ้ยเคช แล้วกิลเดอร์
คุณเลือกแล้ว
พัดเป็นพระเจ้าจอร์จยอดมากแม่ ชิปเป่งและเรา ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย กดโออีไปแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมเลือกป่าก่อนนะ ผมอยู่ล่าง คนที่ชื่อ บิดหมุกบายบันต่องห้าเขาบอกว่าผมเลือกป่าก่อนนะ แล้วคนที่ชื่อบีมมาเฟียอินเดีย เขาก็บอกผมอยู่ล่าง
เหลืออีก 10 วินาที
แล้วคุณเบียร์เอ้ย คุณบีม มาเฟียอินเดียเขาก็บอกเอ้า แล้วอีกคนนึงก็บอกว่า คนเขาเลือกก่อนขึ้นบนครับ จากตีถ้าเลือกก่อนมันอยู่บนหัวคุณให้ ถ้าอาญาหลุดเนี่ยฉันจะไม่ว่าเลยนะ ฉันจะเล่นอาญานะแต่เล่นอาญาบ่อยๆคนดูก็เบื่อเหมือนกันนั่นแหละ อุตส่าห์กดโซโล่มา กดมาคนเดียวก็เหงาเหี่ยวหัวใจ เจออะไรแบบนี้อีกก็ไม่ไหวเหมือนกัน เล่นในแรงนะเนี่ย ขอให้วิตึงเถอะ อยากขึ้นคอนมากเลยซีซั่นเนี้ย แต่ไม่รู้จะได้มีบุญขึ้น Conqueror หรือเปล่า อาจจะถึงแค่ Commander หรือไม่ก็เป็น Diamond เหมือนเดิมแหละ Supreme กับ Glory อย่าไปหวังทุกคน เพราะว่าระดับนั้นต้องเทพ ต้องเล่นบ่อยๆ ต้องขยันเล่นจริงๆอ่ะ ไอเราก็เด็กเรียนเนี่ย ตั้งใจเรียนทำงานไม่ค่อยได้เล่นเกม ศุกร์ถึงวันธรรมดาเราจะกดเข้าเกม แต่เราก็ไม่ได้กดที่เราก็ไม่ได้กดเล่นนะ ไม่ได้กด เลือกโหมดว่าจะเล่นโหมดไหน เพราะว่า ถ้าเวลาเรียนอ่ะ หรืออาจารย์ไม่อยู่ถึงอาจารย์จะปล่อยให้ว่างแต่เราก็ไม่เล่นหรอก เราอาจจะดู YouTube
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไม่ดู YouTube ก็ฟังเพลง ไม่ฟังเพลงแล้วก็ตามงาน ไม่ตามงาน ถ้างานมันไม่มี แล้วก็คงจะไปคุยกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนในห้องแหละ
ศัตรูไปด้วยกัน
เพราะเราก็มีเพื่อนสนิทของเรานะจ๊ะทุกคน ส่วนถ้าถามว่าทำไมไม่ทำคลิปหรอเสาร์อาทิตย์ทำเสาร์ก็ศุกร์เสาร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ทำคลิป
I imagine everyone is a
แต่ถ้าวันไหนไม่ว่างก็ไม่ทำหรอก
I won't be afraid anymore.
เพราะว่าบางวันเราก็กลับมาเหนื่อยๆอ่ะ เราก็ต้องแบบพักผ่อนใช่ปะล่ะนั่นแหละ แล้วก็เลยเลือกที่จะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ทำ เราไม่ stream เราก็ทำคลิปอ่ะ ถ้าเราไม่ทำคลิปเราก็เลือกที่จะ
Illumia told me to stay away from strange people.
ไอ้ลูกแก้วน้ำไหนวะ ถ้าเราไม่ทำคลิปเราก็เลือกที่จะแบบ stream แต่ก็ stream ในเวลาว่างๆ ถ้าไม่ว่างก็จะไม่ stream ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ลงคลิปได้ค่ะ ลงคลิปตอนเย็นๆค่ะทุกคน ตอนนี้ช่วง4 โมง
When the sun goes down,
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I sometimes step into different dimensions.
4 โมงถึง 5 โมง ส่วนบ่ายสอง บ่าย 3:20เนี่ย เราก็คือมันเป็นเวลากลับบ้านเรา เราไม่สามารถลงคลิปตอนนั้นได้ เพราะว่าเราตอนนั้นก็อยู่โรงเรียนกัน เพิ่งกลับบ้านกำลังจะกลับบ้าน เป็นเวลาเลิกเรียน เอาง่ายๆ เอาที่สะดวกกันนะทุกคน อย่างน้อยเราก็ลงคลิปแบบทุกคน stream บ่อย แต่ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ โอ๊ยไม่โดน ไม่ตายนะ ไม่ตายเฉย
skill ultimate พร้อม
ศัตรู
I
แล้ว
ตะปะล่ะ
love walking towards the city in the evening breeze.
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีวีล่ามันจะมาเปล่าวะเนี่ย
โจมตี Abyssal Dragon
ไม่ first ไม่ first อีกต่างหาก
Please My name was bestowed upon me.
ถอยขอโทษ
เจริญพร
ใจเย็น
มันมาแล้ววีล่า
สุดยอด ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วีล่าเป็นตัวที่เราไม่ชอบเลยเว้ยทุกคน ไม่ชอบก็แต่ก็เจอไปแล้ว
Please be quiet!
สวย
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated.
สวยสวยสวย
สัญญาณเน็ตปกติ
If I imagine
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
I won't be afraid anymore.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือซาซัวมันไม่เลือกที่จะเข้ามาเองช่วยไม่ได้
I love walking towards the city in the evening
ก็ เปิดบ่อไว้ให้แต่ไม่เข้า มา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
breeze.
ช่วยยังไง มันเอาอีกแล้ว สวยเป็นใหม่ครับ
Defeated. An enemy has been defeated.
ตายซะ
โหดเกิน
You have defeated an enemy.
สมน้ำหน้าทูเรน
Nice assist.
อีวีล่าจะเอาปะล่ะ แต่ตัวเราแรงนะไม่มีอีลินบอกไว้ก่อนว่าตุยเย อยากให้ดอเรียมาเข้ามาไว้ทุกคนดอเรีย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันเป็นตัวฮีโร่ที่โกงนะโด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เรีย อีลินว่าโกงนะโดเรียยังโกงกว่าอีก มันฮีลได้แล้วก็ลด cooldown skill ให้เพื่อนได้ด้วย
Please be quiet!
โอ้ยนั่น
Feel the burning flame!
stun ทุกอย่างนักหนาโย
Please be quiet!
ไม่อยากจะเชื่อ
สตันมาหมดเลย สตันอีกปะล่ะ
ถอย
Please be quiet! An enemy has been defeated.
โอ้ ยจ้ะ
Double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Illumia told me An Enemy has been defeated.
ดีมาก
สักหน่อยไหมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
สวยป้อม แตก ฝั่งเราใคร carry กันแน่วะ มันมี carry สองตัวฉันจะพูดยังไงดีวะ
If I imagine everyone as a pumpkin, I won't be afraid anymore.
เอาละ ที่เราไม่ตัดคลิปหนึ่งเพราะเสียเวลาสอง
โจมตีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันต้องโหลดนานไงเราโอ้
An ally has been defeated.
ย เฮ้ยสลับเลนดีไหมวะ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
Please go away! Look at me, the black magic genius!
ถอยกำลังไป
Please be quiet! Let the flame
เอาวีล่าไหม
Ultimate!
วีล่าแกยังไม่เคยตายนี่หว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวแกจะได้ตายมั้งนะจ๊ะวีล่าจ๋า
My name was bestowed
สักหน่อยไหมล่ะโยม
by
<laughs> เล่นแต่ลุย อี้
Your tower has been destroyed.
แกกลัวดึงว่าวไง
An enemy has been defeated.
ดึงไม่ได้ดั่งใจเพื่อนนะหรือเพื่อนด่า
Run away. Please go away!
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. I love walking towards the city in the evening breeze. I need to protect
วางไว้ให้อิกกี้มันวาร์ปกลับบ้านก่อน
ถอย
อิกกี้วาร์ปกลับบ้านสิลูก เออ
Illumia told me to stay away from strange
นึกว่าจะไม่วาร์ปกลับซะแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ฝากดูแลป้อมด้วย
มันเอาป้อมล่างแน่ๆฉันเดาแน่ นั่นเขาให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down. Please go away! Ultimate. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
สวย
Please be quiet!
ฉันเดาไม่ผิดว่ามันต้องเอาเลนล่าง แต่
Nice assist.
An enemy has been defeated.
แบบ เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าเลนล่างเนี่ย
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ฉันรู้ค่ะว่าเธอต้องมา ฉันก็ เลยดักเอา
Please go away!
ถึงฉันจะดักไม่ได้คิวแต่ฉันก็
My name was bestowed upon
เปิดตำแหน่งให้เพื่อนได้ดูว่าแกอยู่แถวๆนี้
by the ancient lava. Please be quiet!
เพื่อนไม่เอาเลนนั้นเลยเหรอ โอ้ยเลนนี้ก็อยากกิน โอ้
Dragon and Slayer have
มีแต่ไม่เสีย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวกูกระล่ำมะม่วงเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
Ultimate. Bloodbath. Please go away! Shut down.
เอ้ย
ถอย
เข้าไปลำขนาดนั้นมันก็ไม่ไหวดิ
Please be quiet!
ยังไม่แรงเลย
โจมตี Dark Slayer
ฉันขอไปเคลียร์เลนมังกรก่อนละกัน พวกแกเคลียร์เลนบนไปก่อนนะ ฉันไปเคลียร์เลน
Illumia told me to stay away from strange
มังกร ให้คลิปตีป้อม แล้วมันจะกันป้อมปะวะ ไม่แน่ใจ
โหดเกิน
แต่ก็ไม่แน่หรอกนั่นเขาให้ว่าต้องไปกัน สภาพและฉันคงดันล่างให้ไม่ได้วะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะไม่มี damage จ้าโทษที
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
When the sun goes down, I sometimes step into
เราไม่ได้เป็นตัวมี damage นะจ๊ะทุกคน
An ally has been defeated.
ฝาก ดูแลป้อมด้วย
โอ้ยป้อมล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แตกก็แตก
Ultimate พร้อมแล้ว
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย
โจมตี มีนา
My name is
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ได้ปะวะ ได้
Let me help! Nice assisting.
ได้ ชัวร์ชัวร์ชัวร์
Double kill.
โหดเกิน
แตกหนึ่ง
Please go away!
Triple kill.
I need to protect everyone!
ดันบน ฉัน warp ฉันให้แก warp มาช่วยดันบน ไงจ๊ะเถียวนัดจะขึ้นมาไหมล่ะ
โจมตี เทวดา
If I imagine everyone as a pumpkin,
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Please be quiet!
ฉันใบให้ได้นะ ตัวทีฝั่งไม่ได้
ถอยก่อน
โอ๊ย
Has been defeated. Please go away! Feel the burning flame!
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Shut down.
ขอโทษด้วยใจเย็นๆเราชนะได้
คงชนะแล้วมั้ง
Illumia told me to stay away
นะ
นะ
from
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ ถอย
แล้วไม่มีวาร์ปตรงนั้นแล้ว เอ้ยไฮยาเตะ หัดใช้วาร์ปลูอี้เป็นประโยชน์หน่อยเถอะพระคุณเอ้ย ลูอี้จ๋าบริการวาร์ปกับบอลไหม
I love walking towards the city in the evening breeze.
มีลูอี้ก็เป็นประโยชน์อย่างนี้แหละทุกคน มันสามารถวาร์ปเองได้ ไม่ต้องไปรอ recall ให้มันนาน
Please go away!
นี่ แป๊บนึงนะจ๊ะ เอาไงจ้านายจ๊ะ
My name was bestowed upon me by the ancient lava.
โอ้ เอาละจะเอาปะล่ะ
Please be quiet!
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว ขอโทษด้วย
อุ้ยมันเอาไม่ได้ว่ะ
เราชนะได้นะ
Kill.
ไอวีล่านี่ก็เนาะ
Bloodbath.
Quiet! Feel the burning flame!
เน็ตเน็ตเน็ตใจเย็นเน็ต
Quickly!
เน็ตปิงเน็ตปิงโทษทีโทษที โทษทีเน็ตปิงฮะ
If I imagine everyone as a pumpkin, I won't be afraid anymore.
เจาะเกาะใครไม่เข้าเลยเว้ยทุกคน มันไม่ใช่ลูอี้สายเจาะเกาะว่ะ
When the sun goes down,
เอาจริงๆแล้วชอบเล่นตำแหน่ง support มากกว่า
I sometimes step into different dimensions.
ไม่ชอบเล่นตำแหน่งป่าถ้าป่าทีไรชิบเก่งแน่ๆอยากให้ฉันต้องป่า อะไรเนี่ย เปิดวงแม่ง
Everyone!
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วยใจเย็นๆ
โอ๊ย
เราชนะได้นะ
An enemy has been defeated. Dominating.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไงจ้าวีนา
Feel the burning flame! Let me help!
แล้วทำไมแกไม่มายืนวาร์ปวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
จะจวดบอกให้กลับบ้านไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านเวลาเลือดน้อย มันจะห้าวอีก กดวาร์ปไปมาเลยมาเลยลูกโอเค
ไม่อยากจะเชื่อ
I love walking towards the sea in the evening breeze.
มาแหละ จบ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 สวยพี่สวยจบ ลูอี้มันมีประโยชน์อย่างเงี้ยทุกคน มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ตรงไหนเอาปากกามาวงซิ มันทำให้พวกนายชนะได้แล้วกันล่ะ Very good ลูอี้พาเพื่อนชนะ <laughs> ได้มาอีกดาวหนึ่งนะจ๊ะทุกคน คือเราไม่อยากตัดต่อคลิปหรอกเว้ยไม่อยากใส่เพลงเว้ยเพลงมันลิขสิทธิ์ทั้งนั้น อย่ามาบอกว่าเพลงมันไม่ลิขสิทธิ์นะขนาด เพลงที่ตอนปีหน้าถึงมันจะไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกแต่ผ่านไปปีหน้าคงจะติดลิขสิทธิ์แหละ เอาเป็นว่าไม่ต้องใส่เพลงหรอกทุกคน เอาเพลงแค่ในเกมก็พอแล้วนะ โอเคจบคลิปค่ะทุกคนได้มาอีกหนึ่งดาวกับ Rouie ค่ะ